อาจารย์ตอนที่กล่าวครั้งแรก จากนี้ไปพวกนี้มันจะเป็นเรื่องนรกสวรรค์นี่แสดงให้คนรู้ว่ามันมีบุญญาบารมีอะไรยังไงมีบาปจริงเหรือมีบุญจริงเหรืออะไรมันจะอยู่ลักษณะนี้ครับตรงนี้
อืม
อาจารย์นั่นก็บรรยายเรื่องคือมันจะลงไปทางโน้นแล้วก็ยาวไปเลยที่นี่
วนไปทางซ้ายของโบสถ์
ครับ ทางขวาครับ
ทางขวาครับ ประตูนี่ของเก่าเลยนะครับ
ตอนนี้ประตูนี้เป็น <coughs> ของเก่าข้อลักขโมยไปเมื่อวันที่7ตุลาคม27 57 47ไม่ 27พอดีก็ได้ภาพเก่าๆมันเอามาถ่ายเอาไว้แล้วก็
อืม
ขยาย ลายเส้นมันชัดเจนขึ้นครับก็เลยเขียนตาม
อืม
อ๋อ
นั้นก็สับให้เหมือนเดิมเลยทุกประการครับ
เลยทำขึ้นมาใหม่
ครับขึ้นใหม่ เสร็จปี50ครับ
ข้าง ข้างในนี่มีอะไรครับ
ก็มีพระประธานนะครับก็ เรื่องสังสินไซก็พอมีบ้างอยู่ในนั้นที่มัน ไม่หมดในเรื่องที่เขียนนี่แต่เรื่องมันจะไม่ต่อ เหมือนภาพพระเวทที่เขาแห่เพราะเนื่องจากอะไรเพราะเนื่องจากว่า ช่างโบราณเนี่ยไม่รู้จะคำนวณ เขียนลายห่างไปเสร็จแล้วมันไม่จบก็เวียนไปอีก 2-3 รอบนะครับ
อืม
ในรอบ ข้างนอกฝา
ลุง ลุง
มัน ส่วนมากจะให้คนดูอยู่เมืองนอกครับส่วนอันนี้เป็นปราสาทของ เมือง สินไซพวกเมือง จำปานี่นะครับ
นี่เข้ามาเสวยสุขแล้วว่างั้นเถอะฆ่ายักษ์เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ฆ่ายักษ์นี่อยู่ข้างหลังใช่ไหมครับลุงที่ตัดคอยักษ์กันนะ
ครับ ครับนั่นแหละครับ
อ๋อ สวยมาก
พระประธานนี่เป็นไม้ใช่ไหมครับลุง
ปูนไหม
เป็นไม้หรือว่าเป็นปูนครับพระประธาน
เมื่อก่อนหลังคาเป็นไม้ครับ
อ๋อแต่พระประธานนะครับ
แต่พระประธานเนี่ยก็มาถึงกับ สร้างขึ้นมาพร้อมกับ
เริ่มแรกนะฮะ
โบสถ์นี่นะครับ ครับ
เป็นไม้หรือเป็นปูนครับลุง
เป็น มันไม่มีปูนซีเมนต์แม้แต่นิดเดียวครับคือมันจะเป็น พวกไอ้ มันจะเป็นยางบงผสมกับทรายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ตอนนี้ตอน
ยางบงนี่คือมันจะเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งเป็นยางแล้วก็ผสมกับทรายเข้านี่เวลา ฉาบแดงนี่
อันไหนอ่ะ
มันจะเป็นคล้ายๆกับปูนซีเมนต์พวกนี้ทั้งหมด